ออกรถกับยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ไม่ต้องดาวแถมเงิน สองพัน บาท เอกสารไม่ยุ่งยาก ออกรถยามาฮ่าฟินกับเราทุกคัน รับตะกร้าหน้ากันลายตะแกรงหน้า มูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาท รับชุด gift set หมวกกันน็อกกระเป๋าและทะเบียนประกันพรบสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด
กล่าวนำนะครับแล้วก็ขอ
ที่โรงแรมเมอร์วินพิกสุริวงศ์จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการกล่าวนำภาคีเครือข่ายควบคุมยาสูบภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดกว่า สองร้อย คนร่วมกันประกาศเจตนารมณ์คนเหนือไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าในงานสัมมนาเรื่องคนเหนือไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมทั้งย้ำจุดยืนคนเหนือจะร่วมมือกันรณรงค์ป้องกันประชาชนภาคเหนือทุกคนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนให้ปลอดพ้นจากการเสพติดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าทุกรูปแบบทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์กล่าวว่ารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานในการประกาศเจตนารมณ์คนเหนือไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าในครั้งนี้การระดมทุกภาคส่วนของภาคีเครือข่ายควบคุมยาสูบ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือให้มาร่วมกันรณรงค์ป้องกันการเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้ากับกลุ่มเด็กและเยาวชนถือเป็นวาระที่สำคัญของชาติที่จะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนเนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าได้มีการขยายวงกว้างไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะกับกลุ่มเด็กและเยาวชนทั้งนี้ในงานดังกล่าวนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้นำผู้เข้าร่วมการสัมมนาประกาศเจตนารมณ์คนเหนือไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า ห้า ข้อคือ หนึ่ง พวกเราจะร่วมมือกันรณรงค์ป้องกันประชาชนภาคเหนือทุกคนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนให้ปลอดพ้นจากการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าทุกรูปแบบข้อที่สองพวกเราจะร่วมกันสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยโดยเฉพาะในโรงเรียนและสถานศึกษาทุกระดับเพื่อป้องกันการเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าและผลิตภัณฑ์ยาสูบทุกชนิดของเด็กและเยาวชนในภาคเหนือโดยการบังคับใช้กฎหมายการห้ามจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเคร่งครัดข้อที่สามพวกเราจะร่วมกันสื่อสารข้อมูลเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนชาวภาคเหนือได้รับรู้ถึงอันตรายของการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าและรู้เท่าทันกับกลยุทธ์ของอุตสาหกรรมยาสูบข้อที่สี่พวกเราจะร่วมกันสร้างกลไกในการขับเคลื่อนงานของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนภาคประชาสังคมให้เกิดการเชื่อมประสานการทำงานในเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องและข้อห้าพวกเราจะดำเนินการป้องกันการเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าให้เป็นวาระแห่งชาติและประกาศเจตจำนงที่ชัดเจนในการที่จะสนับสนุนให้รัฐบาลคงนโยบายและมาตรการในการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าให้เป็นไปตามที่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้